วันนี้ไอมีเรื่องราวในวงการวอลเลย์บอลลีกเกาหลีมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันถึง สาม เรื่องเลยค่ะ ทั้งการที่โมเมธนัชชาสุขสดได้รับการต่อสัญญา และเรดสปาร์คยอมเสี่ยงในการคว้าตัววิภาวีทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงตู้เย็นฉวยโอกาสในการลุยลีกเกาหลี ทั้งที่โค้ชของ จี เอส เนี่ยบินตามไปดูฟอร์มถึงเวียดนามกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มกันที่ข่าวดีของโมเมธนัชชาสุขสดหลังจากที่กลับมาร่วมทีมไฮพาสกลางฤดูกาลที่แล้ว ก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไปถึง สามร้อยแปดสิบแปด คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบสี่ นัด เฉลี่ยแล้วก็ทำได้ สิบหกจุดสอง แต้มต่อเกม งานนี้โค้ชไฮพาก็ออกปากชมไม่หยุดแถมยังบอกอีกว่าถ้าโมเมไม่มีแผนที่จะไปไหนเนี่ย ก็อยากรั้งตัวเธอไว้ด้วย และแล้วเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ สมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าไฮพาสได้ทำการขยายสัญญากับโมเมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสัญญาครั้งนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้า ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ โคโวได้จัดงานดราฟต์ตัวนักกีฬาโควต้าเอเชียสำหรับการแข่งขันโคโววีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ซึ่งมี ห้า ทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงโควต้าเอเชียค่ะ ที่น่าสนใจคือทีมเก่าของวิภาวีศรีทองอย่างฮุนไดฮิลสเตรทนะคะ ที่ในฤดูกาลหน้าพวกเขาตัดสินใจเลือกจัสตินยากุจิ หัวเสาชาวญี่ปุ่นเข้ามาเสริมแกร่งทีมแทนค่ะ แต่ที่สร้างความฮือฮาก็ต้องยกให้กับทีมรองแชมป์อย่างเรดสปาร์คค่ะ พวกเขาตัดสินใจเลือกวิภาวีศรีทอง หัวเสาสายสมดุลของทีมชาติไทยไปร่วมทีม แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งแพทย์ประเมินว่าอาจต้องใช้เวลาพักประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนเลยทีเดียวค่ะ เป็นดีลที่ค่อนข้างช็อกพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าวิภาวีเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะหายทันเปิดฤดูกาลหรือไม่ แถมในตลาดก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นๆที่น่าสนใจให้เลือกอีกมากมาย อย่างเช่นตู้เย็นตัวตบคนดังของเวียดนามที่ได้ยื่นเอกสารรับรองเพศอย่างเป็นทางการแล้ว ทำให้ไม่น่ามีข้อกังขาใดๆในเรื่องของคุณสมบัติ แถมยังเล่นได้ทั้งตำแหน่งหัวเสาบีหลังและก็บอลเร็วอีกด้วยค่ะ งานนี้ตู้เย็นเองก็น่าจะรู้สึกผิดหวังไม่น้อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อียองแท็กโค้ชของทีม จี เอส คาลเท็กซ์ ลงทุนเดินทางไปเวียดนามชมเกมแบบติดขอบสนาม พร้อมให้สัมภาษณ์อย่างเปิดเผยแล้วก็ให้ความหวังว่าจุดประสงค์หลักของการเดินทางในครั้งนี้ก็เพื่อมาดูฟอร์มของทานที่บิชทุยและตู้เย็นโดยเฉพาะค่ะ แต่สุดท้ายโค้ชอียองแท็กกลับตัดสินใจคว้าตัวเรนะโทโคคุหัวเสาชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมแทน ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับตู้เย็นจริงๆนะคะ ก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะคะว่าโมเมจะสามารถสานต่อฟอร์มที่ปังขนาดนี้ไปยังซีซั่นหน้าได้ไหม รวมไปถึงการตัดสินใจเสี่ยงของเรดสปาร์คครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ และก็ต้องให้กำลังใจตู้เย็นนะคะ ในการหาทีมเล่นในลีกนานาชาติต่อไปค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ